สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เรามีเมนูขนมปังสังขยาใบเตยค่ะ มาแนะนำนะคะ ส่วนผสมก็ตามที่เห็นเลยค่ะลมแรงอันนี้เราทำครัว ข้างนอกบ้านนะคะนี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนมข้นหวานนะคะ1กระป๋องนะคะ มีแป้งสาลี นี่ค่ะ อันนี้แป้งสาลีนะคะ1ถ้วยนะคะไม่ใช่แป้งสาลีโทษทีค่ะ แป้งข้าวโพด1ถ้วย ไข่แดง6ฟองนะคะ แล้วก็มีเกลือป่นประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ เพื่อที่จะได้แบบ ตัดเค็มนิดนึงนะคะ อันนี้น้ำใบเตยค่ะ เราไปปั่นกับหางกะทินะคะ ประมาณ1ถ้วย สัก1ถ้วยตวงหรือประมาณ 4.5 ขีดนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายประมาณครึ่งถ้วยค่ะ หัวกะทินะคะ ประมาณนี่เท่าไหร่คะ800กรัมนะคะ หรือประมาณ8ขีดนั่นแหละ แล้วก็ใส่ถ้วยตวงมานะคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะนี่ค่ะส่วนผสมก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากชามผสมนะคะ เตรียมชามผสมที่เป็นชามแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ จะได้ผสมได้ง่ายนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป อันนี้เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สะอาดเลย ให้ขาวแบบนี้เลย ตามด้วยใบเตยนะคะ น้ำใบเตยที่เราไปปั่นกับหางกะทินะคะ แล้วก็กรองแล้วนะคะ เอาเฉพาะน้ำนะคะ ก็ใส่ไปเลย1ถ้วย สีจะได้สวยงามแล้วก็หอมแบบนี้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งถ้วย ไข่แดง6ฟอง เฉพาะไข่แดงนะคะ อันนี้อาจจะตอนอาจจะแตกเลย ขอขูดๆนิดนึง เกลือป่นนะคะ ประมาณ1ช้อนชา แป้งข้าวโพดนะคะ1ถ้วยนะคะ ก็ค่อยๆใส่ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่นมทีหลัง พอละลายแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่นมข้นไปเลยค่ะ นมข้นเราใช้เป็นนมข้นหวานนะคะ มันจะมีนมข้นหวานกับ ครีมเทียมข้นหวานนะคะ ก็อันนี้เราเลือกใช้เป็นนมข้นหวานนะคะ ใส่นม1กระป๋องเลยค่ะ นมเขาก็จะมีรสชาติหวานมันอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราใส่น้ำตาลไปแค่ครึ่งถ้วยเนาะ อันนี้แล้วก็จะเน้นความหวานจากนมแทนนะคะ มันจะได้ความละมุนค่ะ เวลาที่เรากินกับขนมปังนะคะ หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟนะคะ ใช้วิธีการตุ๋นนะคะ ก่อนจะเอาไปตุ๋นนะคะ เราก็จะกรองอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อสังขยาของเราเนี่ยเนียนสวยนะคะ ก็ใช้ตะแกรงเลยค่ะ แล้วก็กรองแบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะมีเศษอะไรที่มันไม่ละเอียดอยู่นะคะ เวลาเอาไปตุ๋นมันจะได้เนื้อเนียนสวยนะคะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำไว้รอเลยนะคะ กรองกลับอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าต้องใช้ชามนี้ในการตุ๋นนะคะ เท่ากับกรอง2รอบนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตุ๋นกันเลยค่ะ โอเค เราจะต้ม ตุ๋นในหม้อที่ใหญ่กว่าภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ต้มให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ พอตั้งในน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องคนตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นสังขยาของเราจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ต้องหาตัวช่วยจับนิดนึงอย่างนี้ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ทำด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะลดสัดส่วนลงก็ได้ค่ะ มันอาจจะเยอะไป แต่ว่าทำครั้งนึงก็จะเก็บได้นานอยู่นะคะ ประมาณ สักอาทิตย์นึงค่ะ ใส่ในตู้เย็นนะคะ ไม่เกินเนี่ยค่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ 3 วันก็ พอแล้วเนาะ อย่าเก็บนานเลยค่ะ เดี๋ยวมันไม่อร่อย นี่ค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเป็นครีมนะคะ ก็คือดูง่ายๆค่ะ จนกว่าฟองอากาศเขาจะหายไปเนี่ยค่ะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ผ่านไปประมาณ 10 นาทีนะคะ สังขยาของเราก็จะเริ่มข้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เกือบจะได้ที่แล้วค่ะ อันนี้เราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เกือบจะได้ละ แล้วก็คนจนให้ฟองอากาศเนี่ยเขาหมดไปเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ อีกประมาณสัก 5 นาทีก็น่าจะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็พอทำสังขยาเสร็จนะคะ แล้วก็ขนมปังมานึ่งต่อนะคะ ก็จะได้ขนมปังนุ่มๆแบบนี้ค่ะ ทานร้อนๆนะคะ คู่กับสังขยาของเรานี่ โอเค เรียบร้อยละ แล้วก็ปิดไฟได้เลย นี่ค่ะ สังขยาที่เรายกออกจากเตานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำข้นๆแบบนี้เลย กินกับขนมปังก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ว้าว หน้าตาดูดีไหมคะ นี่ ทานกับกาแฟตอนเช้าได้เลยนะคะเนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจัดใส่จานเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังสังขยาของเราหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ทานตอนเช้านะคะ คู่กับกาแฟหรือว่าน้ำชาก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นของว่างช่วงบ่ายนะคะ หรือทำเป็นของฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เก็บได้ 2-3 วันนะคะ จริงๆมันเก็บได้เป็นอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยอร่อยเนาะ ทานตอนสดๆใหม่ๆมันจะอร่อยกว่านะคะ ก็แนะนำให้ทานตอนสดๆใหม่ๆแล้วกันค่ะ ถ้าชอบก็ลองไปทำทานดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ